DKS
เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่เกม Slime Ranching Slime Rancher เออนะครับ part ที่สองแล้วนะครับขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับผมจาก Logitech ด้วยนะครับผมโอเคปะนี่ฮะเราเนี่ยครับวันนี้เราได้ part ที่แล้วเราได้ตัวนี้มาใช่ไหมอ่ามีเงินอยู่เท่าไหร่เองเนี่ยน้อยมากนะครับถ้ามันผสมเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมผมก็แบบผสมกันแล้วแบบมันต้องเป็นอะไรแน่นอนมันต้องเป็นเป็นอีกพันหนึ่งไหม มันต้องกลายเป็นอีกพันหนึ่งไหมคือตอนนี้เราขี้เกียจแยกเหรียญครับเราต้องเก็บเงินเนี่ยเอามาอัพไอ้นี่ให้ได้เพื่อจะให้แบบมันดูดทรัพยากรนะครับ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บตอนนี้ทรัพยากรเราน้องน้องน้องบอกว่าที่โบ๊ทเนี่ยสลามเนี่ยมันผสมพันธุ์ผสมกันได้แบบหากุญแจไปเรื่อยๆด้วยนะครับได้ครับผมแล้วก็เอาเอาเนี่ยไปอัพเกรดของเอาเก็บตรงเก็บตามอัพเก็บของได้โอ้โอ้สลาม แต่เย็นลูกพ่อนี่เขาบอกให้ตรงนี้อัพของนะครับอืม โอเคเรายังไม่มีตังค์เรายังไม่รวย นะครับเดี๋ยวค่อยอัพนะครับผม โอเคตอนนี้ของราคาลงเหรอต้องทำสีฟ้าล่ะนะครับของสีฟ้าราคาขึ้นมากไปเดี๋ยวเราไปหาไอ้ ไอ้อะไรนะยังไม่ดีสีฟ้ากันนะครับน้องๆบอกว่าพี่โบ๊ทเนี่ยเจอตัวแจ็คพอตสองตัวเลยนะครับพี่มันกินเพชรพลอยนะครับบอกว่าตัวสีทองเนี่ยกินเพชรพลอย นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บอ่าเก็บไว้เก็บไว้เออขอให้มันออกมาอีกรอบนึงนะครับผมจะรีบแบบยิงยิงยิงให้มัน ได้แน่นอนอ่ะอ่าเก็บผลไม้มาอ่าไม่คุยกับลูกๆครับ นะครับน้องๆบอกว่าพี่โบ๊ทพากอะไรของพี่นี่อ่าพี่ เพิ่งจะหัดพากนะ นะต้องเห็นใจพี่หน่อย <laughs> เราจะไปให้พวกลูกๆของเราอ่าเก็บเอ้ยตัวสีฟ้าเหรอนี่มันมันมันต้องแพงกว่าสิเออมันต้องแพงกว่าสิแต่ตอนนี้สีฟ้าขึ้นเป็นยี่สิบเลยไม่ใช่เหรอวะ ปล่อยตัวนี้นะเอาปล่อยไปเถอะ นะครับเราเอาสีฟ้ากลับบ้านโอ้จริงเอาแค่อัญมณีกลับบ้านก็พอนะจริงได้อัญมณีเนี่ยมันเหมือนแบบ เราได้สองตัวในตัวเดียวอ่ะกินไปลูกกินนะ อืมอืมงับอืมอร่อยครับผม อ่าลูกเอามาอร่อยแล้วเอามาอ่าโลกเอาไว้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่าหิวหิวหิวเอ๊ะ หาไม่เจอป้าป้าป้อนหน่อย ได้เลยเอาไปกินอยู่เฉยลูก เอ๊ะเอ๊ะ เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน ผมแย่งกินนะ โอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 ตัวอะไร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 เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรโอ้โหเขาบอกว่าโอ้โหตัวทำพิษสลามต้องรีบกำจัดโอ้โหเยอะเยอะเยอะว่ะเยอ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 ะมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยมาจากไหนโอ้เจ็บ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 เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้พระเจ้ารีบกำจัดรีบกำจัดฮ่าฮ่าข้าจะพ่อพวกสลามของแกไม่มีวันหรอกโอ้โห สลามเราลูกๆของลูกๆของเราโอ้โหลูกๆของเราฉันเนี่ยนะจะฆ่าพวกสลามแถวนี้ให้หมดไม่มีวันหรอกฝันไปเถอะนี่ก่อนมาฆ่าลูกฉันน่ะคิดผิดแล้วหมดจังวะหมดจังโอ้ลูกเราหมดเกลี้ยงเลยอ่ะโอเควันนี้เราเดินกลับเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปนอนกันนะครับผมได้พยายามเอาเพชรเอาไอ้เพชรสีชมพูติดตัวไว้แล้วกัน นะครับเพื่อแบบวันไหนไอ้เจ้าตัวสีทองมันออกมาเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยให้กินให้กินให้ เฮ้ย โอเคโอเคดีดีดีไหนลองให้อาหาร เฮ้ยได้เพชรอะไรอ่ะ โอ้โอ้ดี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 เฮ้ยได้อะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยเอาไปก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอา อัพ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 หิวจังเลยอัพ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  อ่าไปกินเอาไปกิน โอเครู้สึกว่านี่ quest เหรอ เออ ไก่หนึ่งตัวมันน่าจะไม่มีหรอกนะครับแต่เดี๋ยวเราไปหาพวกพงเพชรมาก่อนคือจริงๆอ่ะเราดูดไอ้ตรงนั้นไม่ได้ครับเพราะอะไรรู้ไหม มันดูดไม่ได้เพราะเพราะมันมันเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่ากินหมด นั่นไง เพชรไว้ผสม หมดเกลี้ยง หมดกันนานๆเถิด เอาไหมเอาจบ ป้าก็ผมหิวเนี่ย ใจเย็นๆลูก อ่ะออกมา ใครออกมาคนนึงเร็วใครออกมาไปลูก ใครสักคน เอาหาเอาเฮ้ย หายไปไหนลูก ลูกมานี่ก่อนลูกใจเย็นลูกลูกคุยก่อนอ่ะเอาไปกิน เอา หาย หรือว่าจะโผล่เฉพาะตอนกลางคืน หรือเปล่าอยู่ดีก็หายไปต่อหน้าต่อตาครับผมเตรียมไปสีชมพูไว้นะฮะผมเชื่อเลยต้องมีตัวสีทองออกมาอีกแน่นอนสลามสีทองเขาว่าสลามสีทองกับสลามสีเงินเนี่ยน้องๆบอกว่ามันจับไม่ได้นะพี่โบ๊ท นะครับโอเคขอบคุณมากครับ อ่านหน้าพี่อาจจะนิ่ง แต่ใจพี่ยังไม่นิ่งโอ้โหอะไรกันโบ๊ทเล่นอะไร อ่าน้องๆนะครับ คือมีแบบมีแบบสูตรแบบเคล็ดลับไหมที่แบบให้ไอ้เจ้าสลามสีทองออกมาอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่มันย่านสลามของสลามมาแล้วเนี่ยสลามสีฟ้าเหรอ น่าจะไม่มีสลามสีแดงโผล่มานะครับน่าจะไม่มีนะครับเราจะเก็บเงินได้เงินห้าร้อยไหมเนี่ยนี่ควรจับสีไอ้ไอ้สีเนี่ยน้ำตาลไปนะน่าจะ work กว่าเยอะเลย อ่ะกินไปน้ำตาล เออ โอเคเฮ้ยผมกลัวแบบ อืม อืมบ๊ายบายลูก มีสีฟ้าอยู่กับสีนี่ผมว่ามันต้อง ต้องเกิดไอ้ตรงนั้นแน่เลย ไม่เชื่ออย่าลองเลยว่ะอืมลองให้อาหารนี่หน่อยโอเคได้สีดำมาแล้วไหนลองดิ มันจะกินสักทั้งหมดสามอย่างได้หรือไม่ โอเคไหนลองได้ตัวหนึ่งโอ้โหชัดเลย อือชัดเลยชัดเลยชัดเลยค่ะ คือมันไม่สามารถกินสามอย่างได้เหรอคือผสมพันธุ์ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เก็ตแล้วครับนะครับน้องๆคนไหนที่เล่นนะครับผมก็ระวังเหมือนพี่ด้วยนะครับผมเราอันนี้อาจจะเป็นทริคหรือว่าอาจจะเป็นทริคเล็กๆนะครับที่แบบ ทำให้พวกเราเนี่ยไม่โดนไอไอไอดำๆเขมือบไป เฮ้ยไก่วะไก่ก็น่าสน เห็นเห็นวันนี้เห็นเห็น อ่าเห็นเห็นดีมาก เราจะเอาเห็นเห็นไปให้ เอ่อลูกเรากินดีป่ะเห็นเห็นบอกว่าโอ้อย่าเลย เจ้านายอย่าเลยฉันไม่อยากให้เจ้านายกินฉันอะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเห็นเห็นนะ เห็นเห็นอยู่นี่เห็นเห็นอยู่นี่อ่าเห็นนี่เห็นบอกว่าเจ้านาย ปล่อยผมไม่เถอะ นะครับเราบอกว่าไม่ได้เห็นเห็นนี่คุยคนเดียวแล้วกูโอ้สุดยอด นะครับ รู้จะกินกันละสิไม่ให้หรอกสรามลูกรัก วันนี้เป็นมื้อของพวกเจ้า เจ้า ได้เห็นเห็นไปกิน เอาไปเลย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 เห็นบอก โอ้สุดยอดเลย เกิดมาไม่เคยเห็นคนฆ่าอันนี้ออกมาได้ไงอ่ะ โอ้ เยอะของเยอะเนี่ย คือผมอยากเก็บมากครับแต่ผมเก็บไม่ได้ไง โอ้โหเดี๋ยวเก็บเป็นอย่างเงี้ย แล้วพวกเขาก็จะออกมาแบบเล่ราด โอ้ยผิดอัน โอเคจะห้าร้อยแล้ว ผมขอห้าร้อยก่อนได้ไหม โอ้เลื่อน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 สามสิบ เลื่อนสามสิบแล้วโอ้เจ็บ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 โอเคได้ห้าร้อยแล้วครับ ผมก็จะได้ห้าร้อยมันช่างลำบากอะไรจังเลยนี่โอเคเนี้ย โอเคน่าจะช่วยให้มันอะไรดีขึ้น นี่ครับเรื่องการเก็บทรัพยากร ละเกะละกะเลยเนี่ยเลี่ยราดเลยเนี่ย โอ้จะตายแล้ว อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย โอ้โหผมชอบเอาไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยอะไรนะเรียกว่าแอปเปิลแล้วกันนะผมชอบเอาไอ้เนี่ยแม่งแบบ เนี่ยเออแบบไป ไปให้มันกิน อ่ะ โยนอาหารทิ้งไว้ครับผม ต่อไป บาร์ดี้ข้างบนสี่ร้อยห้าสิบให้อาหารห้าร้อยนี่อ๋อนี่ที่ดูดครับอืมโอเคเกรส โอเคเรานอนก่อน sleep เช้าแล้วผ่านมาครับสี่วันแล้ว นะครับเราก็ยังได้สลามแค่ฝูง โอ้ยโอ้ยเจ็บ นี่ไงโดนมาเสียแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด เก็บเงินทำใหม่สองร้อยห้าสิบ โอเค เราต้องทำอีกที่หนึ่งครับทำที่เดียวไม่ได้ โอเค ปั๊บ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  วันนี้ภารกิจของเรานะครับเราจะทำไอ้อะไรนะ จะทำไม่ได้ให้ได้เอ่อไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้ไอ้รั้วรั้วอีกรั้วหนึ่งภารกิจของวันนี้นะครับแล้วก็จะไปจับเจ้าตัวสีเทามาใส่ให้หมดนะครับภารกิจของ part นี้ นั่นเองนั่นไง กินจนได้จะเอาไว้ขายสักหน่อย เงินยิ่งน้อยๆอยู่ โอเคเราจะเอาเนี่ยไปขายนะครับแล้วให้ได้เราจะสร้างก่อนแล้วภารกิจสุดท้ายคือเอาตัวสีเทามา ใส่ไว้นั่นเองคือมันเยอะเยอะจนแบบมันล้นออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอเคเลี้ยงสลามสองร้อยห้าสิบตั้งกรงอีกสามร้อยห้าสิบโอเค สูงเท่ากันแล้ว ทำไมมันรกจังวะ โอเค มันมันมันแน่นอ่ะเหมือนอารมณ์มันแน่นมากเลย โอเคเราจะจับสลามสี สีเงินกัน แต่ไอสลามอะไรนะไอสลามที่เป็นสีเงินอ่ะอย่าเพิ่งโผล่มานะ ขอร้องไอเงินหรือทองก็ได้อย่าเพิ่งโผล่มานะขอร้องเลยฉันขอร้อง เฮ้ยโอ้ยกูตกใจนึกว่าโผล่มาเขาว่าตอนมันโผล่มาเนี่ยมันจะมีเสียงดังกริ๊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 งนะเห็นเขาบอกกัน ถ้าผมได้ยินผมจะรีบ ไอ้นี่เลย เราต้องสังเกตดีๆ โอ้ยเหมือนเราบินได้เลย เฮ้ยเห็นเห็นนี่ว่ามันนี่เห็นเห็น เฮ้ยเห็นโอ้โหเห็นเห็นมีไก่มีมีพวกเพิ่ม เห็นบอกว่าครั้งที่แล้วอ่ะนาย นายฆ่าฉันไว้เยอะ ครั้งเนี้ยฉันเอาพวกมา นายเตรียมตัวตายได้เลยเรียบร้อยเห็นเห็นโดนจับหมดแล้วแปดตัว นี่เก้าตัวเห็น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 บอกว่าฉันขอโทษ เราต้องเอาอาหารให้พวกนี้นะครับผม อ้าวเห็นเห็นอีกแล้วเห็นเห็นอีกแล้ว โอ้เห็นเห็นเอาไม่ใช่เห็นนี่ว่ะ สีฟ้า โอ้นี่เออต้องให้มันไปผลิตต่อครับเราจะเอาแค่ตัวนี้กลับก่อน เราต้องคิดว่าจะเอาสีไอ้หน้าสีไอ้สีเทาเนี่ยผสมไปไปไป เขาเรียกอะไรนะไปรวมร่างกับตัวสีอะไร เฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงแบบนี้โอ้โหชัดเลยชัดเลย ไม่ให้กินลูกฉันหรอกไปไป ไปโอ้ย หมดเลยสลามที่เราตามหาเสียใจ โดนโดนเอาไปอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเอาสลามสีเทาไปปล่อยแล้วเราจะผสมกับ สีฟ้าแล้วกันนะครับจะได้เพราะตอนนี้ช่วงนี้สีฟ้ามันกำลังขึ้นใช่ไหม นะครับเราก็จะเอาสีฟ้าเนี่ยผสมกับ เออต้องเอาสีฟ้าประกอบด้วยใช่ไหมเราต้องเอาสีฟ้าเนี่ยผสมกับสีเทาให้เป็นเดี๋ยวยี่ออกดูดิดูว่าออกมาเป็นตัวอะไรเราไปดูกันดีกว่า เฮ้ยอยากดูเนี่ย ไปดูกันครับผม แต่จริงๆเราต้องจับสีฟ้าไปด้วยนะเพื่อจะให้มัน มีตัวเพิ่มตัวละครเพิ่ม อ่ามาแดงมา เฮ้ยเราไม่เอาแดงไม่เหรอวะเราเอาสีฟ้าโอเคเฮ้ยมันมีลายตรงแก้มเออตัวสีฟ้าเนี่ย ยานนี้ก็ให้โตให้มันโตแค่นี้นะครับอย่าให้มันโตมากกว่านี้เลย โอเคนะฮะเรารู้นะครับว่านะครับว่าเป็นตัวยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อตัวนี้ใหม่กันให้น้องๆตั้งชื่อนะครับและ part หน้าพี่จะมาดูว่าน้องๆเนี่ยตั้งชื่อเจ้าพวกสลามสีเนี่ยไอ้น้ำเงินกับฟ้าเนี่ยว่าอะไร อันนี้ตามใจทุกคนนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับผมบอกเลยว่าอันนี้ตามใจทุกคนจริงๆ ให้แบบตั้งชื่อสลามกันเลยเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ย ไปนู่นเลยลูกโอเคเราของไปขายกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับไว้เจอกัน part หน้านะให้เดี๋ยวก่อนก่อนไปเราต้องทำอะไรนี่ก่อน เออจะรู้ว่าทำอะไรได้ นี่นะครับอันนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ เขาบอกว่ามันคือ barrier ข้างบนอ่ะเนี่ยนี่นะครับนี่เพื่อให้สลามมันโดดไม่ได้เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะมาเสริมนี่ครับผมความแข็งแกร่งของไอ้เจ้าโล่นะครับให้มันแบบสลามหลุดได้ยากขึ้นนะครับ โอเค อย่าไปแตะไม่เอาเข้าไปอ่า กลวยมันผสมกันไงอุ้ยมันหิวไก่นี่ว่ะ ไอ้ลูกอย่าพ่อให้กินลูกแล้วมันยังหนีโดดออกมาได้ดูเลยโอ้โหทุเรศมาก เข้าไปลูกเออเราเลี้ยงมันแออัดเกินไปหรือเปล่ายังจะถามอยู่ว่าแออัดเกินไปหรือเปล่าแออัดมากโอเคผมไว้เจอกัน part หน้านะผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันของผมนะครับผมนี่ฮะไว้เจอกันสลาม part สามนะครับอย่าลืมนะผมตั้งชื่อตัวสีฟ้าที่ผสมกับสีเทาด้วยนะครับว่าอยากให้มันชื่อว่าอะไรนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกัน part หน้าผมสวัสดีผมสวัสดีครับ